สวัสดีค่ะ บุ๋ม ปนัดดาตกใจถึงกับอุทานหลังรู้พระเอกดัง เตรียมเปิดตัวลูกน้อยเป็นใคร จากกรณีเพจดังได้ออกมาโพสต์ถึงอดีตพระเอกช่องหลากสี จากเคยจ้ำม่ำแต่ตอนนี้หล่อเข้มทรงแดดดี้ละครเรื่องล่าสุดในฐานะนักแสดงอิสระเต็มตัว เกี่ยวกับท้องฟ้า แสงแดด ห้ำหั่น สาดกระสุนมาเฟียทั้งเรื่อง ประกบกับนักแสดงรุ่นใหญ่และนางเอกนักแข่งรถ ซึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์ตามหลักแสนคนติดตาม ล่าสุดได้อุ้มเด็กน้อยมาสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่หนูน้อยคนนี้ เจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆเลยว่าเป็นลูกเจ้าตัว ก็ไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด ขณะที่ชมพู่ก่อนบ่ายพูดถึงกระแสข่าวดังกล่าวในรายการตกมันบันเทิงว่า ยังไม่เจอเขาอุ้มลูกจังๆ แต่ช่วงหลังที่ทำงานกับเขา เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ถ้าเปิดตัวไปก็คงไม่แปลกใจพอดีกับเวลาสมควรแก่เวลา ยังอยู่ในวงการมาแนวสนุกสนานให้ความสุข มีเสน่ห์ในการออกทีวี หล่อภรรยานอกวงการ ชมพู่เขียนชื่อใส่กระดาษบุ๋ม ปนัดดา เห็นแล้วอุทานใช่ปะ ก็ตกใจอยู่นะเซอร์ไพรส์อยู่ ก็รู้ว่าอายุได้แล้ว แต่ที่ผ่านมาปิดตัวเงียบ เรื่องคนข้างตัวด้วยไง ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็เซอร์ไพรส์อาจติดเรื่องงานละคร หรืออะไรก็ทำให้ยังเปิดตัวไม่ได้ก็เข้าใจ แต่ไม่ได้เป็นในมุมลบ เป็นเรื่องน่ายินดี รอเจ้าตัวมาเปิดเอง